โปรงานยืดเยื้อพี่พลอยมันเป็นสิทธิ์นายจ้างหรือมันเป็นสิทธิ์ลูกจ้างพี่พลอยอันเนี้ย
เอาจริงเป็นสิทธิ์นายจ้างนะคำตอบอาจจะไม่ถูกใจใช่ไหม
เพราะว่ากฎหมายก็ไม่ได้กำหนดทดลองงานด้วยใช่ไหมพี่พลอย
กฎหมายไม่มีทดลองงานน้องเพื่อน บางคนทดลองงานเป็นปียังมีเลยแล้วไม่ผิดนายจ้างไม่ผิด พี่ต้องบอกอย่างนี้ ต้องแยกก่อน ระหว่างกรณีที่นายจ้างเขาอยากให้โอกาสเราจริงๆนะ แต่ก็ยังก้ำกึ่งไม่แน่ใจว่าเราเหมาะกับงานนั้นไหม ด้วยลักษณะงานหน้าที่งานอ่ะอาจจะ test กันที่ 3 เดือนยังไม่เห็นเท่าไหร่ จึงต้องเพิ่มไปอีก 3 เดือนก็เป็นได้ แต่ทีนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของลูกจ้างว่าจะต่อโปรไหมถ้าไม่ต่อเราก็ต้องลาออกนะเขาไม่ได้พูดว่าเลิกจ้างไง เขาให้ต่อไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องเพื่อนต่อโปรแล้วไปนับระยะเวลาการทำงานนับหนึ่งไหมไม่ใช่นะ นับต่อเลย สมมติว่าครบ 3 เดือนแล้วต่ออีกก็เดือนขึ้นเดือนที่ 4 ก็ต่อไปเลยค่ะ สิทธิ์เราก็ตามระยะเวลาการทำงาน
เราเจอสถานการณ์อย่างพี่พลอยถ้าเราเป็นลูกจ้างอ่ะมันแฟร์หรอที่เราจะอยู่กับองค์กรแบบนี้ที่จะต่อโปรไปเรื่อย
พี่ว่าความแฟร์สำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่ตอบเป็นกลางก่อนเลยกัน ถ้าเป็นกรณีที่ความสามารถเรามันก้ำกึ่งอะนายจ้างยัง make sure ไม่ได้อะว่าเหมาะไหม มันก็ต้องแฟร์กันทั้งคู่อะว่างั้นฉันขอดูอีกนิดนึงเลยกัน เธอก็แสดงความสามารถของเธอมา ถ้าได้เราก็ไปกันต่อไง แต่อีกกรณีหนึ่งลูกจ้างบอกว่าฉันไม่อยากเสียเวลากับที่นี่ ก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะไม่อยู่ต่อ พี่เชื่อว่าเราเองเนี่ยแหละ จะรู้ว่าเขาแกล้ง หรือเขาอยากจะ test เราจริงๆถ้าแบบได้กลิ่นว่าแบบนี่มันแกล้งแล้วนี่มันกวนแล้ว ก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะ
ๆลาออกดีกว่า
ตัดสินใจไงว่าจะต่อไหมหรือแบบฉันไม่โอเคอะถ้ามันมีกลิ่นแบบนี้ตั้งแต่แบบ first impression เลยอะไรแค่นี้ยังแกล้งกันขนาดนี้เลย ถ้ารอให้ไปเป็นพนักงานประจำอาจจะเจออะไรอีกก็ไม่รู้อาจจะโดนเอาเปรียบก็ได้ การที่เราลาออกมา อย่าไปคิดว่าเราเสียเปรียบ หรือแบบเอ้ยมันจะแฟร์ไหมนู่นนี่นั่นเนาะให้ดูว่าแบบไหนที่มันคุ้มกว่าหรือกัน